สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาสอนวิธีเปลี่ยนเสือกครับ เสือกขาด ใช้ได้กับเครื่องทั่วไปนะครับ วิธีนี้ ให้เราหาปลายเสือกที่มันขาดนี่ครับ หา หาแล้วดึง ดึงเบิ่งว่ามัน มันดึงมันออกให้ครับ ดึงเสือกมันออก อย่าเพิ่งรื้อนี่ครับ อย่าเพิ่งรื้อ ดึงให้มันออกให้มันเบิดนะครับ ดึงออก อันนี้เครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง เราดึงเสือกออกแล้วให้เราหมุนเบิ่ง ถ้ามันหมุนได้จั่งซี้ แสดงว่าลาน ลานข้างในคือมันบ่ได้หลุด ให้เราหาเสือกเส้นใหม่ขอดปมหัวไว้ แล้วให้เราหารูนะครับ หมุน หมุนหารูแล้วก็สอดเสือกที่เราเตรียมไว้นะครับ สอดเสือกเข้าไป สอดเสือกให้มันโผล่ออกไป พอมันไปแล้วให้เราหาคีม หาคีมดึง ดึงเสือกแบบนี้ แล้วเอาปลายเสือกร้อยสายออกมาตรงมือสตาร์ท ถ้าได้แบบนี้แล้ว ให้เรามัดปมไว้ มัดปมเป็นหูกระต่ายฝั่งหนึ่งไว้ แล้วให้เรามาดึง ดึงมาแล้วเอามือกด ดึงมาแล้วเอามือกดไว้ครับ เพื่อสิ สิมาพันเสือกเข้าอีก ให้มันตึง วิธีตึงเสือกนะครับที่นี่ ตึงเสือกเราก็เอาเสือกสอดเข้าร่อง ร่องลอกพันเสือกนะครับ แล้วเราก็หมุนเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบเบิ่งก่อนว่ามันจะพอดีบ่กับที่เราเตรียมไว้ อันนี้คือพอดี ถ้าพอดีปั๊บเราก็มามัด มามัดหูกระต่ายไว้อีก แล้วเราก็มาปลดหูกระต่ายหม้องนี้ เพื่อที่สิมัดเสือกนะครับที่นี่ มัดเสือกกับมัดขอดปมให้มันใหญ่ๆแหน่ กันมันหลุด ผมจะมัดจั่งซี้ของผม แล้วก็พันเข้าไผมัด มัดปมธรรมดาก็ได้ แต่ว่าอยากให้มันใหญ่ๆบ่ให้มันหลุดง่ายเนี่ยครับ ของผมก็เลยเอาจั่งซี้ อันนี้ก็ดึงปลดหูกระต่าย ก็ดึงได้ปกติครับ ขอบคุณครับ